เขาก็มาฮอดยังบ่ได้ไปไสอยู่นี่
บ่ เมื่อเช้าเสียดายบ่ได้ไป งวดก่อนเขาเขียนใส่มือให้ ใจบุญ เขียนใส่มือให้เมียผมนี่
อืม
751
751
65
แล้วก็65นำงวด วังหนึ่งที่ผ่านมานั่นนะเมื่อเช้าว่าสิไปน้ำอยู่ บัดนี้พันมาติดพี่ดิบัดนี้ ติดอีหยังเกาะ
แพ้
ปูแพร่กลางน้ำพี่
<laughs> ตาตาตา
<laughs> ติดอย่างก็คอยไปเมื่อเช้านี่ไปตั้งแต่ตี
4 5 4
5คอยตื่นไปนะ
ตั้งแต่ยายเขาแล้ว
ไปแล้วเราบ่บอกนี่บัดนี้ เรายังบ่บอก
เออ
เราหกก็มาบอก
ดีว่าเรียกว่าเพื่อไปบอก
วังเราสันเก่าแล้วพี่เนาะ
อืม
ดิน
ถ้าจนนี้หิวเรื่อยๆจนอยากเข้า
โอ้ย ยาย ยายกูไปเหยียบแล้วของเงินซั่นดอกมันสิบ่มีหยังนี่ว่าซั่นดอก
<laughs> บัดนี้ ไปเมื่อเช้านี่ปู่เพิ่นว่าจังไดฤาษีต้องว่าได้ส่งบ่
บ่
บ่ได้ส่ง แล้วบัดนี้
แต่ภูเขานั่น
ปู่ขาวส่งบ่
โอ
ก็ธรร้มดาก็นี่แหละก็คือเก่าหั่น
โอ้มาเพิ่นก็ส่งงวดก่อนที่ถือจังๆคักๆน่ะ งวดที่มันถือจังๆคักๆน่ะ ปู่พญานาคแม่นปู่ศรีสุโธที่ลงเราน่ะเราว่า
เออกันล่ะ
แม่นบ่งวดนี้ปู่ศรีสุโธบ่งวดนี้
อืม คุณมาเบิด
มาเบิดให้ว่าของเขตนั้นมาจุ่มเขาเล่าผู้เดียวเลย
เออ เขาคาด ผ้าเขียวก็สิแม่นตัวเนาะ
โอ้เราขาดผ้าเขียวแม่นแม่น
แม่น
อืม
แม่นแล้ว
แม่น
คันเราขาดผ้าเขียวปู่ศรีสุโธมางวดนั้นคือกัน
นั่นล่ะ
คันปู่ศรีสุโธมานี่ ซื้อรถเลข
อันนี้แหละ
แต่เฮาไปไทยนี่3 งวดแล้วเนาะ
ซื้อรถ
ถือซุงวด
26 แล้วก็มา 52
เรารับประกันคันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่รถแล้วว่า
52 แล้วก็มา65 3งวดติดแล้วแต่เฮาไป
เรียกว่าเป็นตะถือหรือหังถือ
งวด
แม่น
แปลกดีกันดิ
งวดว่าหันก็มันบ่ฝันเนาะก็เลยไปจุดธูป
หกหาได้น้ำเล่ามานี่หกหาที่เราให้มางวดวันนึงนี่
บ่แล้วตัดเอาแต่63
เออ
ถือคือเก่า
เลขสามตัว
ถือหลายปานใดบัดนี้
63ก็ได้
สองตัวบ่
ถือสองตัว
หลักสอง
โอ้ยพญาค่ำสองตัวตัวนี้ บ่เคยถือหลายก็นี่จักเที่ย
บ่ว่า อันไปจุดธูป
คือว่าเจ้ามาจุดธูปอยู่
พูนจุดอยู่พูน
จุดอยู่ไส
อยู่เงี้ยใส่
โอ้อยู่เฮียนใต้บ่ คือว่าเข้าตัวใด
ได้ 536
ภูเขา ตัวเฮาบ่ได้ไปทาย
536 เอามันมาตรงกับเลข
ก็
บ่ตรงกับเลขภูเขาบ่536บ่ตรงนี่เนาะ
ทำมาในฝันเลย
บ่
เราให้65นี่ว่าตรงนึง เราว่าวางไหนแน่เว้าให้ฟังแหน่บัดนี้
เราก็บ่ว่าแล้ว
พอดีไปฮอดเราเว้าว่าจังไหนแน่
เราบ่ว่าเลยดิ
บ่มีปริศนาบอกงวดนี้
เขาขอแล้วก็ได้ได้จังซี่โลดบ่มี
เราบ่ได้เว้าจังไดบ่เราบ่การันตีว่ามันสิถือจังซี่บ่แต่เก่าเราการันตี
บ่ บ่ เราก็ว่าซื้อโลด อืม
แต่เก่าเราการันตีดีซะดิ
หวังว่าจะได้ยินข่าวดีนะระหว่างนี้
อันนี้เราก็บ่นั่นดอก
คือเก่า
เราก็บ่ว่าอันนี้หยัง
อืมอืม
เราบ่ได้ว่านั่นโน่นนี่นั่นหยังเลย
เก่า 3 งวดแล้ว
ไปเฮ็ดเทียนแล้วก็ได้จังซี่แหละมา
เป็นอีหยัง
บ่โอ้เราเฮ็ดเตียนคือกันบ่
หายังบ่ฝันบ่เรียกไปเสี่ยง
เฮ็ด
โอ้ยได้ถ่าย
2-3 มื้อไปเสี่ยง
มีผู้ใดได้ถ่ายรูปมาบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เสี่ยง ก็ 79น่ะเสี่ยงอยู่
บ่เห็นไปถ่ายดิถ่ายแต่พวก เขาอีรัดนี่มันอีรัดถ่ายบ่ บ่ทายดีเนาะ
บ่ทายเอาแต่เลข
บ่ทายอีรัดก็บ่ได้
เทียนเล่าแน่นอนอยู่เด้อเทียนเล่าน่ะ
มีแต่อัน
เลขทีละนี่เนาะ
จังซี่รถนี่เขียนเราเขียนให้จังซี่แหละก็คือกันนะกับจังนั้น
เทียนเล่าว่าแม่นธรรมดาแต่ว่าข่อยก็อุกอังเนาะเราตีบ่เลขเห็นบ่คือเฮาเนาะ
79 นี่งาม 97 มัน 79
เฮาตีเป็นเลขนึงเราตีไปเลขนึงเนาะ
นั่นแหละ
โอ้ยแนวใดอีกมาว่าซั่นดอก
กันเฮาว่าซี่เราเห็นว่าโหไปจังซั่น
นั่นตัวจะตีจังไดสิไปขัดข้อเราเราก็ให้อีกนั่นตัว เนาะ
เออ
เอาไปขัดข้อให้เราดิ
ให้เห็นแล้ว
เจ็ดในขันน้ำมนต์65
จักหาจักผีละมากันพัดข้อ
ชัว อืม
เขียนละไปล่ะ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วบ่
เออเขียนละเดี๋ยวเอามาเบิ่งดูล่ะ เอามาโชว์ดูล่ะ
9 5 3 8 1 8 3บ่
อ่ะอันนี้ซื้อไว้
379
ซื้อไว้อันนี้เพิ่น
79หรือ 76
ให้มาจังซี่แม่นบ่อันนี้
79 เนี่ยคือต้องเขียน79นี่แปลว่า 76 เห็นตัว
อ่ะ แล้วทำไมเขียน 76 เห็น อันนี้เป็น76แล้วนะ
79 ใช่
นี่แหละกับยายเนี่ย
อี
อัน5 6โอน
กแล้วย้ำใดก็ย้ำนะ
6 อัน
จับเลขให้เพื่อนนี้ดิ
เถียงกัน กูว่า
เออ
6
ขอดหัวไว้สุทางรถเท่านั้น ทั้งเทิงกับขอดทั้งล่างกับขอด
โอ้ยโอ้ย
เอาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เจ้า
ยายเห็นจุดทูปไปเห็นว่า
เอา
39
เจ้าไหนว่าเขียนเก่าจริง
มันบ่แม่นยายมัน6เลข6ว่าก็เห็นเลข3 นี่โอ้เลข9ว่าซั่น
ๆกลับหัวไป
ก็เพื่อนน้ำตาเทียนไหนแห้งเลขเก้ากับเลขหกมันหมุนไปทางไหนก็ได้เด้แม่นบ่
มัน 79 เด้อ
แม่นๆเด้อ
นี่ก็76ตัวเขาเขียนซะ
เลขน้ำตาเทียนเล่าน่ะ6กับ9นี่หมุนไปทางไหนมันก็เปลี่ยนอันเดียวกันนั่นละ
อุ้ยมาแน่ที่ออก 65 มันออก
ปิ้นขึ้นก็ได้เป็นลงก็ได้ติ
6 มันออก52 มันออก62เนาะ
เอาเบิ่งดูล่ะเห็นบ่นี่
เห็นค่ะ
เห็นส่วนแล้ว
เห็นเพื่อนว่ามันคักหลายเติบอยู่แล้ว วันนี้เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจซ้ำใดเพิ่นว่าบ่
มันก็ว่าซื้อรถได้เป็นเงินเป็นทองเลยลูกเอ้ยเพิ่นจะพากันซื้อ้
โอ ซื้อรถ
กูว่าเนี่ยมานี่บ่ถือก็มี มันแต่อย่างเตี้ยว่าซั่นมันบ่ซื้อ
โอ้
มันเสียไปไว้ซื้อว่าซั่น
มันเดียวไปไว้ซื่อ
บ่ซื้อว่าซั่นมันก็บ่ถือแล้วเนาะว่าซั่น
เดี๋ยวเพิ่นว่าบอก
อันถ้าแม่นข่อยไปนำก็สิว่าข่อยนี่ล่ะผู้นึงเอาไปไว้ซื่อๆงวดบางนึงก็เอาไปไว้ซื่อๆ
รู้ยังว่าหวังว่าจะได้ยินข่าวดีนะอยู่
ได้ยินแท้ละปู่ว่าซั่น
ของแท้ปูมันสิซื้อทุกตัว
เดี๋ยวซุ่มให้ FC เฮาเบิ่งคัก งวดนี้นี่
โอ้
ว่ามันสิคักอยู่แหละแต่ว่าเลขงามอยู่
งวดนี้จะเป็นงวดที่4ได้ทาเขาอีกเนี่ย
แล้วมันผิดจักงวด
ตั้งแต่เข้าไป
ยังบ่ผิดจังงวดตั้งแต่เอามานี่เนาะ
งวดแรก
เออ
ตั้งแต่ข่อยทายมานี่
42
บองวด26
ตั้งแต่มาแต่42
แต่
26 52 65
42พุ่น
42เด้อ
มาแต่42นี่งวดแรก
42 ก่อนหน้านั้นอีกเนาะแม่น
42
แล้วเขามาเริ่มทาย 26
ก็พอค่ำเราก็ว่าฝันอันนั้นอยู่นี่ทั้งว่าฝันประกาศนี่
แม่นแม่น
ประกาศในสั่งสองตัวน่ะแม่นบ่ซั่นน่ะ
ออกสองตัว
สร้างมันสร้างสี่เหลี่ยมบัดนี้แม่นบ่ล่ะ ก็42สิวางเลย
เขาไปตี82
บ่
เขาก็ว่า82เขาไปตี
เออเฮาไปตี 82บ่ได้ที่มันปากสร้างเป็น4บัดนี้เป็น42บัดนี้
<laughs>
ทางสมัยเก่าปู่ยังว่าอยู่
แต่
เขียนได้บัดนี้นี่
ต่อมากันนั้น มันว่ากัดกัน
เออต่อมาบอกหอยกัดกัน
652
เออ652 นี่
หาออก 52ยังมาออก65งวดรุ่นอีกอยู่
คันตีเป็นนี่ก็คืองวด
เอาลงก็ได้ค่ะ
หอยกัดกันนี่ได้ถึง652
ค่ะคันเฮานำอีกเนาะเราเอาลงเลย
ซื้อแต่ 52เงิน
จักสิว่าจังไดเนาะเพิ่นให้ เฮาบ่เอานะเนาะเฮาเอาบ่เปลี่ยนนั่นล่ะความหมายน่ะ คันมันเปลี่ยนสีที่หูคันผู้อื่นเว้ามาปั๊บที่มันแข้งหนีปั๊บเลยดิลืมบัดนี้จดไว้แล้วนะ
แม่นเย็นละ
จดไว้แล้วไปซื้อดึกน้ำทั้งอื่นแซวซะ
เดี๋ยวซุ่ม
นั่นล่ะผู้มารุ่น
ฉันตะปาก
คือสิแม่นของเขาบัดนี้
ผู้มารุ่นคือส่งวิตามินแต่นี่มาฝันสันดีจ้อยนะบัดนี้
เขา กันกับเฮาปั๊บ
ฝันก็ส่งฝันดีโลดมัน ฝันดีมันไปเมียนน้ำเขาบัดนี้อันเขียนไว้ค่าเตือดอยู่บัดนี้ บัดว่างัดไต้หมอนขึ้นยังงามๆอยู่ โอ้ติ
โอ้ยเจ็บตาที่รถ
ท่านฝันยังบอกว่านี่ มาฝันบ่เงียบอยู่
เงียบอยู่
คันมันฝันสิฝันมื้อแลงบ่มื้อแลงวันพระ
จักแล้วมันก็เว้าบ่ได้
บ่มื้อแลงบ่จุดบ่จ้าเลขถูก
เออ
สิจุดอยู่
มื้อแลงจุดธูปเลยนะ
อืม
เออแล้วก็ฝันพร้อมเลยเด้อ
จักมันสิโอ้บักโม่
เออ
แตงโม
ฝันโลด
มันก็
บ่ฝันบ่ได้ดิคันบ่ฝันข่อยบ่มีแนวทายเจ้าดิ
โอ้ย <laughs> ตายแล้ว
ฝันโลดซะ
มันเป็นลมๆนะ ดูหน่อยเลย มันเป็น
ที่เราว่าสิ
เป็นน้ำแดงส่วนนี้ล่ะ
เลขออกมาก็ว่าสิฝันต่องวดต่อหยังก็บ่
เตาง่อยตัว
ฝันอย่างนี้
โอ้ยมันก็สร้างว่าเนาะความหมายเฮาก็แล้วแต่เฮา มันลางเที่ยมันก็อยากฝันลางเที่ยมันก็บ่ฝันนี่มันเอาแน่นอนบ่ได้ดิเนาะ
แน่เลย
อืม
มาใหญ่ๆเอามาให้พ่อค้ำกินน้ำดูหั่นน่ะ
น่าจะ
โอ้ยบ่สักมันไอว่ามันหยังดอก
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ไอ
ขอให้
โอ้ยมันซุมนี้เขาผสมยาแก้ไอหดมาพร้อมเรียบร้อย
โอ้ยบ่เสียดอก
เออตึงดี
กินรวด
บ่
อยู่แต่ว่าหวาน
มักลำไยแหม
นั่นล่ะ
มันเนื้อหนาดีคือหยังข่อยอ่อนซ่อนเนื้อมัน
มันอยากไอดิ
เบิ่งเนี่ย
แม่เอามาให้อีกแล้ว
นี่
ว่าไงครับ
ซีมเบิ่งดูซีมเบิ่งให้ยะค่ำเฮาอดเอาก็จะเฮาอย่าไอ
โอ้ยมันสิอดได้บ่เนาะคนนอน
นี่
พูนที่ย่ำเดือกๆพุ่นน่ะ
เอา โอ้มันไอยามดึกๆกูน่ะ
ของเพิ่นตัว
โอ้ขนาดยามดึกๆบ่ค่อยดีปานใดเด้ออากาศมันเย็นเด้ ถ้าอากาศเย็นลงนี่ปอดเฮาเริ่มบ่ดี
โอ้ยปวดตัว
อืมไงเนาะ
ถ้าอากาศเย็นลงปอดเฮาเริ่มสิเป็น7 9
แล้ว
เป็นไรเนี่ยนอนหนาดีบ่เนาะนะ แบ่งไว้จะกินเอาไว้จะกิน
ก็สิกินแต่อยู่นี่ล่ะ
โอ้ยกินรส ปิดไปเดี๋ยวนี้กล้องน่ะ
บ่จ้ะ
มันปิดบ่
เอาแค่นี้บ่
โอ้ยเอาฮอดกินฮอดมาไม่บ่
กินฮอดบางไม้ลงก็ลง กินบางไม้ก็ลง จะเข้าไทยกับแต่แห้งกิน